ครับผมสวัสดีครับผมครับวันนี้ครับก็พามาบุกโกดังสามอีกวันครับวันนี้จะพาไปชมครับรถแห่6ล้อขนาดเล็กครับผมครับแต่ไม่เล็กลูกค้าจัดเต็มครับมาชมกันคันนี้เราเสริมฟังก์ชันอะไรบ้างครับผมครับคันนี้ แต่งทุกอย่างไม่ว่าเครื่องยนต์ไม่ว่าเกียร์ครับผมครับผมจะพาไปชมก่อนว่าเขาแต่งอะไรบ้างครับเอาหลักแต่งมาทุกอย่างครับตอนแรกซื้อรถมือสองมาเอาไปมาครับบดเยอะก็ซื้อรถที่สภาพอีกนุ่นครับเครื่องก็แต่งมาครับติดเทอร์โบมาครับวางสีมาครับผมครับไม่ว่าเป็นทางด้านเกียร์ครับ นี่ครับ1เกียร์2เกียร์ใส่2เกียร์มาครับเพื่อเริ่มหนักรถครับตัวนี้ก็ถือว่าเป็นงานที่ท้าทายสำหรับการออกแบบมากครับเพราะลูกค้าต้องการฟังก์ชันใหญ่ครับผมครับแล้วคันนี้ครับฟังก์ชันเยอะมากไม่ว่าเป็นครับตู้หมุนหลังครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านตู้กลางหมุนหน้าครับโอ้โหฟังก์ชันถือว่าเยอะมากคันนี้มีการเปิดปีก ตู้หลังอีกนะครับทำไมต้องเปิดปีกครับเพราะว่าบางทีลูกค้า เล่นแบบสไตล์ดีเจครับผมครับเขาต้องการเปิดปีกข้างหลังลูกกระดิกครับผมถือว่าโจทย์ยากครับผมแล้วก็มีการเปิดข้างเห็นไหมครับเปิดข้าง วิธีลงไปแล้วก็เปิดทีเปิดข้างบนครับผมครับคันนี้ถือว่าเป็นโจทย์ที่สำคัญมากว่าลูกค้าใช้งานหลายแนวครับคันนี้พี่บิ๊กก็ถือว่าจัดเต็มทุกอย่างทั้งระบบเสียงแกก็ทำตู้มาเองครับไม่ว่าเป็นตู้เบสตู้กลางครับตู้แหลมทำมาเองทุกอย่างครับส่วนเอกซาวมี power แล้วก็เดินระบบให้แกครับผมครับมาดูหน้างานกระถันครับเห็นไหมรถเล็กครับแล้วก็จัดสรรให้แบบคุณภาพไม่ว่าเป็นระบบไฮดรอลิกนะครับ ไฮดรอลิกเปิดลงไฮดรอลิกเปิดขึ้นเป็นระบบไฮดรอลิกทั้งหมดครับทำไมผมใช้ระบบไฮดรอลิกเพราะว่าระบบนี้เป็นระบบที่ ทนทานนะครับแล้วก็ทำงานง่ายแล้วก็มีประสิทธิภาพการขึ้นลงของเขาครับดีมากระบบไฮดรอลิกครับผมครับไม่ว่าเป็นการต่อท้ายนะครับผมนี่ครับ ต่อท้ายก็ทำการต่อท้ายเสร็จร้อยแล้วครับทำการตู้หมุนตัวนี้ครับสำหรับคันนี้ครับผมก็ไปดูข้างหน้าว่าช่างทำอะไรอยู่บ้างครับตอนนี้ช่างเราครับก็กำลังพวกตระกูลตีโป่งครับนี่ตีโป่งตีลายครับผมครับแต่ละคันแต่ก่อนจะเสร็จเนี่ยใช้เวลามากพอสมควรนะครับผมครับไม่ว่าจะเป็นครับทางด้านไฟหน้ารถเห็นไหมครับนี่ไฟหน้ารถนี่ครับคันนี้มีการแต่งหน้าเหมือนรถปิกอัพเลยนะครับผมครับทำไมถึงมีการแต่งหน้าครับคันนี้มันเป็นรถหัวเล็กเห็นไหมครับแต่ลูกค้าหนุนไปทำมัน6ล้อครับดูล้อออกมาข้างนอกครับผมครับนี่ล้อมาข้างนอก ถ้าเราไม่แต่งหน้าไม่สวยยังไงก็ไม่สวยครับผมครับการแต่งหน้าโจทย์อะไรอีกนี่ครับประตูตรงนี้ก็ต้องเพิ่มอีก1ประตูไม่ว่าเป็นซุ้มล้อก็ต้องเพิ่มอีกครับทำให้การทำงานเยอะมากขึ้นครับผมครับแต่งหน้าท่านก็พยายามดัดโค้งครับเพื่อความสวยงามครับไม่ว่าเป็นทางด้านช่วงล่างไหมครับ เรามีการดามให้แข็งแรงครับดูรอยเชื่อมช่างเลยครับผมครับความมาตรฐานครับผมครับเพื่อต้องการความแข็งแรงเพราะว่าตรงนี้ก็ถือว่าแล้วมันหนักเยอะพอสมควรเพราะว่าเสียงกลางก็อยู่ตรงนี้ครับผมครับคันนี้ฟังก์ชันตู้หมุนนะครับกลางหน้าหมุนครับเวลาจอดเล่นฝั่งนู้นก็เป็นเบสหมุนครับผมครับแต่ตัวนี้เราไม่หมุนหมวกไปเราหมุนเฉพาะตู้ข้างในครับลูกค้าเอาแบบมาแล้วก็จัดให้ตามแบบลูกค้าต้องการเลยครับผมครับเป็นหนึ่งคันครับที่โจทย์ยากและท้าทายสำหรับบริษัทเรามากครับผมครับทั้งแต่งหน้าทั้งแต่งข้างทั้งตู้หมุนหน้าตู้หมุนหลังมาครบในคันนี้ครับแล้วก็ฟังก์ชันอีกหนึ่งฟังก์ชันเปิดปีกข้างหลังครับผมครับนี่คันนี้ก็ถือว่าคันแรกที่เราทำเปิดปีกข้างหลังเพราะว่า เขาต้องการให้มองเข้ามาจากข้างหลังครับเห็นดีเจเล่นดนตรีหรือเห็นนักดนตรีเล่นด้วยครับผมครับสามารถมองเห็นจากข้างหลังมาด้วยเลยครับสำหรับคันนี้ครับผมครับพร้อมด้วยตัวแต่งหน้าอีกครับผมครับเพิ่มความยุ่งยากในการทำรถแห่มากขึ้นสำหรับคันนี้ครับผมก็รอชมครับรถแห่พี่บิ๊กครับผมครับคันนี้ก็ไปปราจีนบุรีอีกหนึ่งคันครับผมคุณครับผม